อ่าสวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอา ยายแก้วแฟมิลี่ได้มาปีนปุ๋ยเมื่อวานนะครับมาเบิ่งปุ๋ยหมักที่เฮาหมักไว้เนาะพี่น้องเนาะนะครับนะครับหมักไว้นะครับ ก็ปรากฏว่าอันเปียกกับเปียกอันบ่เปียกกับบ่เปียกนะครับ มื้อนี้ก็เลยต้องมา เอาน้ำมาห้อยนะครับตรงที่มันบ่เปียกเนาะนะครับเป็นน้ำผสมกับ อิหยัง น้ำหมักปลาเนาะหมักไว้จะโดนแล้วล่ะนะครับ เพื่อเป็นหัวเสื้อแล้วก็เป็น ปุ๋ยนะครับพี่น้องแต่ก่อนๆมาก็ได้หดด้วยจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงไปประมาณจัก ยี่สิบลิตร หดได้กล่องนะครับ อ่าหมักมาประมาณ หนึ่งเดือนนะครับพี่น้อง อ่ะตรงไหนที่มันมีความชื้นพอดีนะครับ ความชื้นพอเหมาะมันก็ย่อยแล้วนะครับ นี่พี่น้อง ตรงที่ได้มันจะมีมันมีความชื้นพอดีพอเหมาะมันก็ทำการย่อยแล้วนะครับโดยกระบวนการของจุลินทรีย์นะครับพี่น้องทั้งกลุ่มที่ใส่อากาศและก็บ่ใส่อากาศ และก็กลุ่มบ่เกี่ยวกับอากาศก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเองนะครับ ส่วนตรงที่ นะครับความชื้นบ่พอ นะครับก็คือคือไปปลายแถวน้ำหดพอถึงนี่ นะครับก็ยังเป็นฟางเขาอยู่เนาะ ก็ยังเป็นเส้นฟางอยู่นะครับแต่ก็เริ่มยุ่ยแล้วล่ะนะครับพี่น้อง ก็สรุปทั่วกองก็คือการย่อยสลายไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันหนึ่งเดือนผ่านไปนะครับ เมื่อวานจะทำการ พลิกนะครับจริงๆว่าจะบ่อยากพลิกกันแล้วนะครับเป็นเทศว่าจะเฮ็ดปุ๋ยไม่กลับกองแต่เมื่อเขาเบิ่งแล้วสถานการณ์มัน บ่พร้อมบ่เหมาะนะครับก็จะต้องทำการพลิกนะครับกับบ่ได้ตายตัวตามทฤษฎีเป๊ะเสมอไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องอ่ะเป็น ส่งเป็นปุ๋ยเรียบร้อยเป็นปุ๋ยละนะครับ แต่กี้พี่น้องเห็นแรกๆจะเห็นเป็นฟางเขานะครับ เป็นเฟื่องเขาอุยุอาญะอยู่นะครับพอมันย่อยแล้วมันก็ เริ่มเป็นสีนี่ไปนะครับเป็นสีน้ำตาลแก่ๆน้ำตาลดำเนาะพี่น้องเนาะ คาดว่าสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็คงจะ ได้ผลโอ้คงจะใช้ได้แล้วบัดนี้ นะครับ อ่ามาเปรียบเทียบใช้กับกล่องที่ยังพอท่านมักพี่น้องเนี่ยมัน ครึ่งเยืองอยู่นี่นะครับ หลายมือหลายเว้นแล้วอ่านว่าสิมักยังไงกับพ่อสิได้มักนะครับนี่ นะค้างยางอยู่นี่นะครับ แต่จุลินทรีย์มันก็บ่ถ่ายได้พี่น้องนะครับจุลินทรีย์มันบ่ถ่ายอ่ะพี่น้องเบิ่งแถบขาวๆนี่นะครับนี่ ก็คือจุลินทรีย์เริ่มเดินแล้วนะครับนี่ เป็นจุลินทรีย์แบบ จุลินทรีย์ลาขาว นะครับกำลังย่อยนี่ หอมคือเห็ดเฟือง บอกยี่แก้วเสื้อเห็ดเฟืองมันเหน็บบ่พอได้กินถาทราบได้เป็นปุ๋ย เอาเสื้อเห็ดไปเหน็บบ่เท่า นี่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 ล่าขาวเริ่มทำงานแล้วมันบ่ถาแล้วนะครับพี่น้อง ถ้าในห่อนหุ้มหุ้มแล้ว แต่ส่วนตัวนั้นนะครับ ผ่านการย่อยสลายกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจะเป็นปุ๋ยแล้ว สิ้นเดือนนี้ก็คงจะ เกลี่ยเกลี่ยออกระบายความร้อนแล้วก็เติม น้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆเข้าไปเติมธาตุอาหารเข้าไปก็เป็นปุ๋ยเอาไปใส่ได้เนาะนะครับ แต่ว่ามีผู้จองแน่แล้วล่ะมีผู้จองแล้วนะครับซับกองนั่นเนาะนะครับนัดเป็นสิ้นเดือน นะครับ นายแก้วกำลัง ทับการหดน้ำหดในเพื่อให้มัน เปียกนะครับเมื่อมันเปียกความชื้นพอนะครับจุลินทรีย์มันก็ไปน้ำความชื้นนะครับ ถ้าความชื้นบ่พอความชื้นมีหมองใดมันก็จะพักกันอยู่แต่หมองหันละนะครับมันบ่ไปหมองเปียก เออมันบ่ไปหมองแห้งนะครับต้อง ใส่น้ำเป็นตัวน้ำผ้านะครับ การเทศปุ๋ยเนาะเนาะบางทีเขาก็ต้องใส่เวลาเนี่ยเพราะบางคนอยากให้เป็นมักมื้อนี้อยากให้เป็นมื้ออื่นมันก็ยากเนาะต้องอาศัยการทำงานของจุลินทรีย์แบบ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ปล่อยเขาทำงานแบบอิสระไม่ต้องไปเร่งเขา มาใหม่มาเคาะกล่องปุ๋ยเร็วเร็วอยู่มันก็บ่เร็วให้นะครับ กิจกรรมของเขาก็เป็นไปลักษณะนี้นะครับ กำลังงามเลยพี่น้องครับ สวยเลยนะครับเนี่ยบ่เห็นบ่เห็นเส้นฟางแล้วพี่น้องนะครับเปื่อยยุ่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะจากนั้นก็จะได้คุ้มผ้าเจ้าน้อยเพื่อ รักษาความชื้นนะครับพี่น้องเพื่อรักษาความชื้นนะครับขันบ่คุ้มแห้งนะครับ อ่ะ คุ้มผ้ากับยายแก้วไปนะครับ น่าจะเป็นหลักถึงก่อน มันกองง่ายนะครับบางเครื่องก็จะเป็นต้องขึ้นย่างนะนะครับต้องขึ้นเหยียบแน่นะครับ ถ้ามันขาเน่าก็ย่วงขวมก็สิได้ยังไงนี่มันขาสั่นนะครับ จำเป็นต้องขึ้นไปย่างในจังหน่อยละแต่พยายามย่างให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อ บ่ไปเหยียบให้มันแน่นมันติด
งัวน้อยขึ้นมาเหยียบ งัวน้อยก็ขึ้นมาเหยียบกองปุ๋ยมาก็มานอน
มันอุ่นมั้ง อันนี้ก็พวกเพื่อนหมดเลย
พกเลย
นอกจากโคตรเหยียบงัวยังขึ้นไปพี่น้องงัวหน่อยขึ้นย่างเหรียญเซ้ย หมาก็มานอนช่วงหนาวๆเนื่องจากว่ากล่องปุ๋ยมันอุ่น หมานอนเต็มอยู่นี่ ผ้าห่มหมาเป็นผ้าห่มหมาไปเลย
ไปเงี้ยย่างไปทางนั้น
อ่ะเดี๋ยวครับพกกล่องปุ๋ยกันพี่นะ คุ้มเล็กๆน้อยๆเนาะบ่คุ้มกินคุ้มสิบปานนี้ละ
มองมองอยู่ขาดเขาก็ต้องเอาแนวมาเอา
นี่ก็แม่นบ่
แม่นเบิดหั่นล่ะ ตาหมองมันขาดนะ อยู่นี่ก่อนก็ได้ เอาก่อนไปที่ก่อนก็ได้ เขาก็เต้นอยู่นะ รถเหยียบก็ไม่ขาดก็เต้น รถเหยียบขาดดูว่า คือว่าขาด คือมันขาดอันนี้คือขาด
อืมเหยียบเข้าไปเข้ามา ว่าสิบ่เหยียบดุพี่น้อง แต่ก็อดเหยียบบ่ได้ <laughs> เป็นแต่เหยียบนุ่ม อ่ะเรียบร้อยนะครับ สำหรับการคุมปุ๋ยตัวนี้ก็พอ ต้องหาตั้งประเด็นหนักอยู่ ระวังจะล้มหัวกุดมา
เอาสิเก่งอยู่
อ่ะหลังจากคุ้มแล้วก็
ถ่ายคลิปไปเลย
นี่แก้วจะหาไม้เต็งไปนี่ ครับเอาคลิปนี้คงจะพอพี่พอเราเพียงแค่นี้ก็เนาะนะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพอกันไม่มื้อนี้พาพี่น้องมาเอาน้ำหดกองปุ๋ยแล้วก็มาตรวจสอบปุ๋ยว่ามักไปหนึ่งเดือนนะครับ การย่อยสลายซ้ำใดก็ ถือว่าย่อยสลายเร็วอยู่นะพี่น้องเนาะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับการย่อยนะครับสิ้นเดือนนี้ก็คงจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง พอสังเกตว่ากิจกรรมของจุลินทรีย์ก็ เริ่มเบาลงแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตรงไหนที่น้ำมันบ่ถึงความชื้นบ่พอเขาก็เพิ่มน้ำเพิ่มหยังเข้าไปนะครับ แล้วก็ลดซ้ำไปด้วยจุลินทรีย์เพื่อเร่งการย่อยเนาะ อ่ะ หลังจากกองนี้เบิดก็คงจะเลยใส่กองพูดเลยนะครับ ครึ่งยังนี่ผลละนะครับพี่น้องกิจกรรมเฮ็ดปุ๋ยเขามีตลอดปี นะครับพี่น้องเนื่องจากว่าวัตถุดิบเขา โอเค ออกไม่ละวัตถุดิบเขาหลายละนะครับ เป็นขี้วัวผสมฟางข้าวนะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับต่อไปก็จะมีขี้เป็ดขี้ไก่เสริมเข้าไปอีกนะครับ เพื่อใส่เป็นปุ๋ยนะครับ นอกจากจะใส่เองในฟาร์มในสวนแล้วนะครับ ยังแบ่งปันจำหน่ายจ่ายแจกให้กับผู้คนสนใจ ออมแอมนะครับเพื่อจะเอาไปปรับปรุงดินเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นสารปรับสภาพดินได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสำหรับ ปุ๋ยหมักสูตรขี้วัวฟางข้าวนะครับ ผู้ผลิตปุ๋ยมันคือจามฟึ่งๆอยู่นี่มันจะเป็นวัดบ่ ครับเอาคลิปนี้เท่านี้ก็นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ